สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาออกแบบสูตรในการทำเบียร์กันนะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโปรแกรมแรกเลยนะครับที่ผมหัดใช้ตอนที่เริ่มศึกษาการทำเบียร์นะครับก็เป็นโปรแกรมที่อยู่ในเว็บไซต์ของ brewerfriend.com นะครับตัวโปรแกรมเนี่ยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีๆเลยนะครับผมโอเคไปดูกันครับ
อันดับแรกก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Brewers friend นะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ ไปที่ Tool นะครับผม Calculator Brewers Friend Complete Beer Recipe Builder นะครับ ก็จะเจอหน้าที่เอาไว้ออกแบบสูตรเบียร์นะครับผม ก็เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ BORN TO BEER สมมติเราจะทำ IPA แล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นชื่อนะครับ ปอยโอเค จากนั้นเราก็มาเลือกสไตล์เบียร์ที่เราจะทำนะครับ วันนี้เราจะออกแบบสูตร IPA กันนะครับผม ก็ใส่ไป IPA ส่วน IPA ก็จะมีหลายแบบนะครับ หลายสไตล์ก็เป็น New England IPA Red IPA Brown IPA Black IPA อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราจะทำ American IPA นะครับผม เสร็จแล้วก็จะมาสามารถเปลี่ยนหน่วยได้นะครับ เป็น US หรือ Metric นะครับผม US ก็จะเป็นแกลลอนปอนด์ออน แล้วก็องศาก็จะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับผม ส่วนเมตริกก็จะเป็นลิตรกิโลกรัมเซลเซียสอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างบ้านเราน่าจะคุ้นเคยกับเมตริกมากกว่านะครับเราใส่เป็นเมตริกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นวิธีในการทำเบียร์นะครับ เราจะใช้วิธีไหน all grain brew in a bag extract หรือว่า partial mash นะครับ เราก็จะเป็น all grain นะครับ ก็จะทำตั้งแต่เป็นเมล็ดมอลต์จนกลายเป็นเบียร์เลยนะครับผม ก็ batch size เราจะทำที่ประมาณ 20.8 ลิตรนะครับผม หรือประมาณ 5.5 แกลลอนนะครับ น้ำทั้งหมดที่เราจะใช้ก็อยู่ที่ 28.4 ลิตรนะครับ หลังจากที่ mash เสร็จแล้วเหลือไปจนถึงขั้นตอนจะต้มนะครับ ก็จะเหลือน้ำอยู่ที่ 24.6 นะครับ ก็จะสูญเสียไปในระหว่างการ mash นะครับ แล้วหลังจากต้มเสร็จแล้วเนี่ย จะเหลือน้ำ wort เอาไว้หมักเนี่ยอยู่ที่ 20.8 นะครับ ระหว่างต้มน้ำก็จะหายไปประมาณ 3 ลิตรกว่าๆหรือประมาณ 1 แกลลอนนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวลาในการต้มนะครับ 60 นาที efficiency 75%นะครับ ก็จะเป็นประสิทธิภาพในการสกัดน้ำตาลออกมาจากมอลต์นะครับผม ก็ค่า default อยู่ที่ 75 ผมก็จะใช้ 75 เลยนะครับ เราได้scope เบียร์ที่เราจะทำแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาใส่วัตถุดิบหรือ ingredient เข้าไปนะครับ ตารางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะบอกว่าเวลาเราใส่ ingredient เข้าไปค่าต่างๆ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พวกแอลกอฮอล์ พวกความขม พวกค่าสี พวก OGFG อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ดูได้นะครับ ปุ๊บ more detail ก็จะเห็น detail เพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่า IPA อ่ะถ้าเราจะทำ IPA สไตล์ของมันเนี่ย มันจะต้องมีค่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็คือ OG ต้องเท่านี้ FG ต้องอยู่เท่านี้ แอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์ต้องอยู่เท่านี้ ความขมต้องอยู่เท่านี้ ค่าสีต้องอยู่เท่านี้ อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมใส่ค่าให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเราใส่มอลต์กันก่อนเลยนะครับ มอลต์ตัวแรกที่เราจะใส่ก็จะเป็น base malt นะครับผม ก็ผมทำ American beer ก็เดี๋ยวผมจะใช้มอลต์ที่มาจากอเมริกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะใช้ American Pale Ale ใส่สัก 10 ปอนด์นะครับผม ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ 10 ปอนด์ตรงหน่วยตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับ ใครไม่คุ้นชินกับหน่วยปอนด์ก็เป็นกิโลก็ได้นะครับผม 10 ปอนด์ก็คือ 4.54 กิโลนั่นเองนะครับ แต่ผมคุ้นเคยกับปอนด์ผมก็จะใส่ปอนด์นะครับ โอเค หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าพวกนี้ก็จะขึ้นมานะครับผม มาดูข้างล่างนะครับ เป็น more detail มันก็จะเอาค่าพวกนี้มาเปรียบเทียบกับสไตล์ของ IPA นะครับ ว่ามันอยู่ในเกณฑ์หรือยังนะครับอย่างตัว OG เนี่ยก็ยังไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับผม อันไหนที่อยู่ในเกณฑ์แล้วมันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น 1.013 ก็จะอยู่ในช่วงนี้แล้วนะครับผม ค่า IBU IBU ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ hop เข้าไปก่อน ค่าความขมถึงจะขึ้นนะครับผม ค่าสีก็ยังไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มอลต์เพิ่มแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น base malt นะครับ เป็นมอลต์หลักที่จะให้น้ำตาลกับเบียร์ของเรานะครับผม ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นมอลต์ที่เอาไว้แต่งกลิ่น แต่งรสชาติอะไรประมาณนี้นะครับ แต่งสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีของเบียร์ให้เข้มขึ้นนะครับผม แล้วก็ add เข้ามานะครับ มอลต์ที่เราจะใช้ตัวต่อไปเป็น crystal malt นะครับ เบอร์ 60 ใส่ไปสัก 1 ปอนด์นะครับผม โอเค ก็มาดูค่าสีนะครับ SRM ก็ตอนนี้ขึ้นจาก 5 กลายมาเป็น 10 แล้วนะครับ นี่ตรงนี้จาก 5 กลายมาเป็น 10 ก็จะเห็นว่าก็อยู่ในช่วงของสไตล์ IPA แล้วนะครับ พออยู่ในช่วงมันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับผม โอเค ได้แล้วมอลต์ตัวที่ 2 ตัวต่อไปเรามาดูอันนี้แอลกอฮอล์ก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองเพิ่มมอลต์อีก บวก เราจะเพิ่มมอลต์อีกตัวนึงที่เป็น Special Malt เหมือนกันนะครับ ใส่มอลต์ที่ช่วยเรื่องเพิ่ม body แล้วนะครับ Carapils นะครับผมใส่ไปอีกสัก 1 ปอนด์นะครับ โอเค ใส่ไปก็ขึ้นมา ก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ได้แล้วนะครับ 5.87 นะครับผม เป็นเครื่องหมายถูกเกือบหมดแล้วยกเว้นค่า Final Gravity นะครับ ที่อันนี้ over ตัว style อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปใส่ ingredient ตัวอื่นๆเนี่ยค่าพวกนี้มันจะโดนปรับอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับมาดูนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราไปดูความขมกันบ้างนะครับ ค่า IBU นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ hop นะครับผม ตรงนี้ปิดไปก่อนได้นะ ตรงนี้ปิดเปิดได้ตลอดนะครับ ใส่ hop ก็มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่เป็น single hop เลยนะครับ ผมจะใช้ hop ตัวเดียวนะครับ ผมเป็น Amarillo แล้วกัน10 Amarillo hop นะครับ อันนี้หน่วยเป็นกรัมอยู่นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดกรัมนะครับ ผมจะใช้เป็นออนนะครับผม 0.5 ออนนะครับผม ใส่ไปในนาทีที่ 60 นะครับ พอใส่ลงไปก็จะเห็นว่าค่า IBU ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เพราะ hop ที่เราจะใช้เป็นแบบ pellet นะครับ ก็คือเป็นแบบอัดเม็ดมานะครับผม โอเค ก็เห็นว่าค่า IBU ก็ขึ้นมาที่ 17.72 นะครับ ก็มาดูตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับ ค่าความขมของ IPA เนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง 40 นะครับผม โอเค ใส่เพิ่ม Amarillo hop เหมือนเดิมครับ อันนี้ 0.5 เหมือนเดิม อันนี้จะใส่นาทีที่ 30 แล้วกันนะครับ หมายถึงให้ใส่ hop ก่อนปิดไฟ 30 นาทีนะครับ ก็จะใส่เป็น pellet โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างบน โอเค ค่าความขมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 31 นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึง 40 นะครับผม โอเค ใส่เพิ่มนะครับ add เข้ามา Amarillo ใส่ 1 ออนแล้วกันนะครับ นาทีที่ 15 นะครับผม โอเค ขึ้นมาดูก็โอเค 48.92 นะครับ น่าจะได้ละ นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องหมายถูกเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ถูกแล้วนะครับ ความขม แล้วก็เหลืออยู่อันเดียวนะครับ Final Gravity ที่ยังเกินอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ยีสต์กันนะครับผม ยีสต์ที่ผมจะใช้วันนี้ก็มาตรงนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น Safale US 05 แล้วกันนะครับ ก็มีให้เลือกกันเยอะนะครับ ก็มาเลือกกันได้ แต่ผมจะใช้เป็น US 05 เป็นยีสต์ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับผม Safale US 05 นะครับ ขึ้นมาข้างบน ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ใส่ยีสต์ลงไปนะครับ ค่า Final Gravity ก็ลดลงมานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในสไตล์แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าทุกอย่างกลายเป็นเครื่องหมายถูกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกอันนึงนะครับ ที่จะเป็น Mash Guideline นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ข้อมูลลงไปได้นะครับ ว่าเราจะ mash แบบไหนนะครับผมปกติแล้วผมก็จะใส่น้ำต่อมอลนะครับ ผมก็จะใส่ 3 ลิตรต่อมอล1กิโลนะครับผมใส่ลงไปนะครับ อันนี้เป็น grain temperature ก็ grain ผมไม่ได้แช่ตู้เย็นนะครับ อุณหภูมิบ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ 30 เขาก็จะบอกว่าเราควรใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ 16.33 ลิตรนะครับ ต้มให้ได้อุณหภูมิ 72 องศานะครับ จากนั้นเอาเทน้ำลง grain ที่อุณหภูมิ 30 องศา ก็จะได้อุณหภูมิในการ mash อยู่ที่ 67 องศานะครับผม เราก็จะ mash ทั้งหมด 60 นาทีนะครับ ส่วนถ้าใครจะทำ sparge ด้วยก็ add เข้าไปนะครับ sparge ก็ส่วนมากแล้วผมก็จะใช้น้ำที่เหลือทั้งหมดทำการ sparge นะครับ อันนี้ 16.3 ก็ sparge ก็จะเหลือประมาณ 12.07 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เลือกเป็น sparge นะครับ ก็ผม sparge ที่อุณหภูมิใช้ 75 แล้วกัน โอเค ก็จะใช้น้ำทั้งหมดไป 28.4 ลิตรนะครับ ก็ตรงกับข้างบนนะครับผม นี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกother ingredient เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ water chemistry นี่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ การปรับโปรไฟล์น้ำผมไม่ได้ใช้นะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็เป็น priming information อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าจะใช้ผมก็จะไปใช้โปรแกรมอื่นนะครับ ไม่ได้ใช้ในนี้นะครับผม โอเคคร่าวๆก็basic ในการออกแบบสูตรเบียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม เบียร์ตัวนี้ก็จะเป็นอเมริกัน IPA ที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่ที่ 1.41% นะครับ ความขมอยู่ที่ 48.92 IBU นะครับ สีก็อยู่ที่ 10.68 SRM นะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หรือประมาณนี้นะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม
จริงๆ American IPA ก็จะมีขั้นตอนของการ dry hop ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเพิ่มขั้นตอนของการ dry hop ในโปรแกรมได้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ลองไปหัดเล่นกันดูนะครับ โอเค ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็มีแก้วคราฟต์เบียร์ handmade ราคาถูกมาแนะนำกันนะครับ ผมเห็นว่าราคามันถูกดีนะครับ ร้านนี้มีวางขายใน Lazada นะครับผม อย่างทรง Tulip เนี่ยราคาก็ไม่ถึง100นะครับผม แล้วก็ทรง Teku แล้วก็ IPA เนี่ยราคาก็100กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับผม มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับผม มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับ หรือถ้าใครมีโปรแกรมอะไรที่ใช้อยู่แล้วดีๆ ก็มาแนะนำกันได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Why you keeping me waiting? Lose track.